หายกันไปอีกแล้วนะพอเขาหายไปเราก็มาตามหานะมาเรียกร้องมาบอกให้พวกเขากลับมาได้แล้วแต่พอทีมของพวกพี่ๆเขาประสบภัยเราก็ดันไปหัวเราะนะดันไปหัวเราะกระดีกระดากันใหญ่นะทำทำเป็นแบบโอ้โหสะใจสุขใจอะไรแบบเนี้ยเสร็จพอเขา พอเขาไม่อยู่พอเขาหายไปอีกก็เห็นไหมเงียบเหงาเลยและที่สำคัญนะครับสุดสัปดาห์นี้นะก็เป็นโปรแกรมของทีมชาติซึ่งมันจะปราศจากความคึกคักนะอัตราความสนุกสนานอัตราความเมามันเนี่ยนะครับของการดูฟุตบอลของการมีส่วนร่วมมันก็จะลดน้อยลง คิดแล้วก็ไม่น่าเลยนะไม่น่าเลยไม่น่าไปหัวเราะกิ๊กักกิ๊กักกูกิ๊กกูกิ๊กกกิกอะไรอย่างเงี้ยทําไปทาไมไม่เข้าท่าทาไปทําไมนะมันต้องเอื้ออาทรกันสิมันต้องเห็นอกเห็นใจกันจริงๆอ่ะใช่ไหมมันก็เอาตรงๆมันก็แพ้ด้วยสกอร์สามศูนย์เหมือนกันนั่นแหละตอนแมนยูไปเยือนเอธิฮัสเตเดียมก็โดนเขา ถล่มโถส้วมกลับมานะแต่ตอนนี้มาบอกอุ้ยเป็นเพื่อนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเฮียเลยโทษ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 ลืมตัวมึงนิ่งจริงเลยนะเนี่ยก็ไปกวนตีนเขาแล้วเดี๋ยวพอเขาหายไปก็ยอดตกนะยอดวิวตกตามสูตรนะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทรง ดูทรงไปก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงถ้าถ้ามันหนักหนาสาหัสถ้ามันแบบมันกู่ไม่กลับเนี่ยคงคงต้องคงเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะนะฮะเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกของฤดูกาลนี้มันคงต้องทําอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันต้องมันมันคงต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยว่าแล้วอะนะแบบถั่วกันดีกว่าถั่วลิสงคั่วหอมเจียวเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินนะฮะเต็มเม็ดเลยนี่เป็น ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะฮะชื่อของไร่ทิพย์นี่การันตีคุณภาพอยู่แล้วผมกินเป็นประจำเกือบทุกวันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนดูบอลตอนดูหนังนะฮะดูหนังดูซีรีส์หรือตอนแบบหิวแล้วไม่อยากกินข้าวก่อนนอนนะก็กินถั่วแทนอันนี้มันก็เป็นรสชาติใหม่นะครับเพราะว่าเป็นการเอาถั่วลิสงเนี่ยกับหอมเจียวนะครับมา ผสมผสานกันนะมาคั่วด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็จะได้รสชาติทั้งเค็มๆม,มันๆหวานหอมนะฮะเหมาะกับการกินเป็นกับแกล้มยิ่งนักน,ะ,ะ,นะ,ะกินเป็นกับแกล้มเนี่ยครับเทใส่จานมันมีถุงเล็กๆนะฮะหนึ่งห่อใหญ่นะครับราคาไม่แพงนะฮะสี่สิบแปดบาทนะหนึ่งห่อใหญ่ก็บรรจุแปดห่อเล็กอยู่ในซองใหญ่นะหนึ่งห่อใหญ่มีแปดห่อเล็กกิน นะกินเนี่ยซองเล็กๆฉีกกินเสร็จเทใส่มือหรือเทใส่จานก็โยนซองทิ้งได้เลยดีกว่าเป็นห่อใหญ่อีกนะฮรพอเป็นห่อใหญ่ๆบางทีเรากินแล้วมันกินไม่หมดไงนะก็ฝากไว้ด้วยมีขายตามซูปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะฮะทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นกูเม่มาเก็ตตามห้างสสินค้านะไม่ว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นฟู้ดแลนด์หรือ m ม x กซ์แวแล้วก็มีราคาพิเศษนะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมใส่ช่องทางการต่อติดการติดต่อเอาไว้ซื้อเยอะนะก็ราคาก็จะยิ่งถูกนะฮะยิ่งซื้อหลายหอนะฮะมันก็จะยิ่งถูกลงมีของถงของ,ของแถมนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับถั่วลิสงขั่วหอมเจียวเคี้ยวเพลินเคี้ยวมันเต็มเม็ดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ามิกซ์กัน สนุกสนานรื่นเริงเลยทีเดียวผลิตภัณฑ์ใหม่ของไร่ทิพย์เขาครับอะทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่ผมเอาตรงๆนะตอนเนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะวิกตกแล้วเริ่มเริ่มจะเป็นกังวลหรืออาจจะใช้คำสั้นๆนะฮะว่าแม่งชักเริ่มเริ่มจะหลอนแล้ว เรื่องของกองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดนะครับค่าตัวก็มิช่เบานะ66.3ล้านปอนด์นะครับซื้อมาแล้วก็ซื้อมาพร้อมกับความหวังว่าจริงๆไม่ได้หวังอะไรเยอะแยะมากมายหวังว่าจะดีกว่าคนเดิมที่ถูกวิพากวิจารณ์แล้วผมก็ดันไปปรามาทน้องเขาว่าไม่ได้แตกต่างจากกรวยจราจรนะรก็คือรัตม์ซอยรุนนะส กองหน้าคนใหม่ที่แมนยูซื้อมาแทนเนี่ยเบนจามินเชสโก้เอเราก็หวังไว้ว่าเฮ้ยยังไงเซ่มันก็ต้องดีกว่าเพราะว่าเราเชื่อสายตาที่เรามองเห็นเขานะตั้งแต่เล่นให้กับทีมชาติสโลวีเนียตั้งแต่เล่นให้กับต้นสังกัดในออสเตรียนะครับทีมเฮียอะไรวะลืมไปแล้วเลดบูซาวสบัวทีมเดียวกับเออร์ลิงฮาลันนั่นแหละแล้วก็พอย้ายไปอยู่กับ ไลฟ์ซิกเนี่ยก็ยังทำประตูได้อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายถล่มทลายอะไรแต่ก็ยังพอทำประตูได้แบบสม่ําเสมอมีมาตรฐานล่าสุดนะครับโอ้โหเป็นเจมินเชสโกถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วคนที่มาวิพากวิจารณ์ก็เป็นอดีตกองหน้าพันดุของวัดฟอร์ดอย่างทรอยดีนี่นี่เป็นนักเตะที่เคยติดคุกมาแล้วนะฮะรับประกันความโหดและโรคจิต แต่เวลาเขาคอมเมนต์หรือเวลาเขาวิาพากษ์วิจาร์ณเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็จะคอมเมนต์แบบแรงๆแล้วเอาตรงๆนะคือไม่ได้ให้ได้เรื่องได้ราวอ่ะคือมึงสักแต่พูดพูดเฮียอะไรไปเรื่อยนะครับไม่ได้มีอะไรอะ่ะพูดแบบเหมือนพูดโดยอาคติล่าสุดนะฮะก็ทรอยดีนี่เนี่ยข้อขออกมาวิจาร์ณเบนจามินเชสโกจากเกมนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาบอกโอ้โหเอ๊ะทำไมมันดูอมันดูเก้งก้างนะมันดูแบบมันดูซุ่มซ่ามไม่ได้แทบแตกต่างจากลูกลูกยีราฟที่เพิ่งคลอดลูกยีราฟพ่อไกสัตว์นะคือคือลองนึกภาพดูนะลูกยีราฟเพิ่งคลอดนะมันก็ยีราฟนี่มันจะคลอดลูกทีละตัวนะมันจะยืนคลอดนะฮะลูกมันก็จะหล่นมาลูกมันจะหล่นออกมาจากช่องคลอดเนี่ยขาแข้งขามันก็จะยาวเก้งก้าง แล้วมันก็จะพยายามลุกเนี่หอไหมฮะมันก็พยายามลุกมันก็ทำเนี่ยมันก็ทําขาแบบค่อยๆทรงตัวกระดึบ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 อะไรขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็ดูแบบมันยังไม่ค่อยเข้าเข้ารูปเข้ารอยอะไรแบบเนี้ยมันก็ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับสูน่าคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์อยู่ในเตดซะอย่างนั้นนะครับพูดถึงดาวเตะผู้นี้ก่อนนะกองหน้าผู้นี้นะปัจจุบันนะครับนับตั้งแต่เปิดฤดูก,กาลมาจนถึงเกมล่าสุดเนี่ย เชดโก้ go, ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูไปแล้วเนี่ย11นัดนะแบ่งเป็นตัวจริง6นัดแล้วก็ตัวสำรองเนี่ย5นัดพูดง่ายว่าในช่วงพรีซีซั่นเชดโก้ยังไม่ได้มานะครับยังไม่พร้อมเสร็จพอมาถึงนะพอมาถึงพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูก,กาลช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงจะเป็นตัวสำรองไปตลอดเลย นะจะเป็นตัวสมรองได้ลงเล่นในช่วงท้ายเกมเห็นไหมว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ชา้าและเริ่มต้นในฐานะตัวสมรองเพราะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เกมเต็มเต็มเชดโก้มาลงอ่าไม่ใช่มาลงมาลงเล่นนะมาลงเล่นตัวจริงให้กับปีศาจแดงเกมแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าไม่นับลีรครับที่นัดอัพยศนะฮะที่แพ้ถูกกิม่กิมสบมทาวเนี่ย มันจงถีบตกรอบนะครับเกมนั้นเนี่ยเชดโก้ลง120ร้อยี่สิบนาทียิงประตูไปได้แต่ผมโอ้โหสภาพสนามมันก็เละเทะแล้วก็เป็นเกมที่แมนยูนี่นะโชว์ฟอร์มได้บทบัดซบตกชักมากเกมแรกที่เชดโก้ลงตัวจริงให้กับแมนยูในพรีเมียร์คือเกมที่เอติฮัสเซเดียมนะไปเยือนทีมเรืบยบสีฟ้าในสึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นี่แหละ <laughs> แล้วก็โดน พหลุงกลับมาสามประตูต่อศูนย์ก็เป็นเกมที่แมนยูทําอะไรคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะได้ลงตัวจริงบ้างสลับตัวสมรองบ้างคือยังไม่ได้ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับจนมาทําประตูแรกได้ในเกมที่เอาชนะเบอร์ลี่สามประตูอ่าขอภัยนะฮะในเกมที่แพ้นะแพ้เบลนฟอร์ดไม่ใช่ไม่ใช่เอาชนะเบอร์ลี่ขอไปมาทำประตูแรกได้เนี่ย เกมที่แพ้เบลนฟอร์ดสประตูตอวหนะครับแล้วก็ประตูที่2เนี่ยมาในเกมที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์สประตูต่อศทั้ง2เกมนั้นได้ลงตัวจริงนะครับแล้วก็มาทำอีก1นึ่งแอสซิตนะในเกมที่เอาชนะไบรตันแบบหืดขึ้นคอเลย3ประตูต่อ2ก็รวมเวลาทั้งหมดนะตัวจริง6นัดสำรอง5นัดนะฮะมีเวลาในสนามนับจนถึงปัจจุบันนะครับในพเมลีก็ หกรนาทียิงสออดซิตหนึ่งคะแนนเฉลีย่ยนะคะแนนความสามารถเฉลี่ยเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได,กไได้ก็ไม่ได้ต่ำมากนะก็อยู่ที่ประมาณ6กจุด้านะฮะหกประมาณนี้นะไม่ได้ไม่ได้ถือว่าต่ำมากถือว่าพอใช้แต่ก็ไม่ถึงกับดีอะไรมากมายนะปัญหาที่ผมเห็นของเชสโกเนี่ยโอเคแหละเราเห็นแล้วละว่า มันอาจจะดูเก้งก้างอาจจะดูแบบมันดูแบบไม่ไม่ได้เร็วปรุดปราดจับบอลแรกดูมันยังไม่เนียนตามันยังมีความแบบกระโดกกระเดกอยู่อ่าใช่ไหมฮะมันจะมีความแบบมันยังแบบไม่ไม่มีแบบดูดบอลพลิกบอลสวยๆเลี้ยงหลบใช้ความเร็วสปีดต้นเข้าไปสับไกลย,ยิงแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เห็นนะฮะแล้วก็การประสานงานกับผู้เล่น ในแผนกเกมลุกของแมนยูไม่ว่าจะเป็นไบรอันเนมเบอร์โม่มาเดอุสคุนยานะฮะหรือเวลามีเมสันเมาส์หรืออามัดเดียโลลงเนี่ยมันยังดูไม่ไหลลื่นสักเท่าไหร่มันยังดูไม่ค่อยเข้าขารู้ใจกันซึ่งนะครับปัญหาเนี่ยนะมันคือเชดโก้ไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับพอหายเจ็บพอพร้อมสมบูรณ์แบบปุ๊บพอได้ลงอ่ะทีเนี้ย รูเบนอมริมเริ่มส่งที่จะลงตัวจริงนะเริ่มส่งที่จะลงตัวจริงอ่าเริ่มยิงประตูได้เฮ้ยยิงเกมกับเบนฟอร์ดได้ยิงเกมกับซันเดอร์แลนด์ได้กกไดอ้าวแม่งเสือกไปเจอลิเวอร์พูลปรับแทคกติกใหม่ไม่ใช้กล่องหน้าตัวเป้าอ่ะโอเคก็ลงมาเป็นตูสตรองพอมาอีกเกมนึงอ้าวเฮ้ยเจอไบรตันลงมาแล้วสามารถทำแอสซิต์จ่ายบอลสวยด้วยนะครับให้เพื่อนร่วมทีมยิงได้พอมาอีกเกมหนึ่งอ้าวแม่งปรับใหม่อีกแล้ว อะไรแบบเนี้ยหรืออย่างเกมล่าสุดนะครับที่หลุดเป็นตัวสำรองเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ลงตัวจริงเจอกับโอตติงแฮมฟอร์เรสพอมาต้องพอต้องมาเยือนสเปอร์ปุ๊บอ้าวเฮ้ยโค้ชบอกเฮ้ต้องเล่นเกมรับเอาไว้ก่อนกองหน้าไม่ยังเป็นเพราะว่าไม่ได้บุกอะไรมากก็ถอดบเบนจามินเชสโกออกไปอีกเห็นไหมฮะว่ามันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวลงตัวจริงบ้างเดี๋ยวสมรองบ้างนะไอเกมบางเกมเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเกมที่เจอกับเชนซี C, มันมีโอกาสสูงนะฮะที่หัวหอกชาวสโลวีเนียผู้นี้ยจะทําประตูได้เพราะว่าคู่แข่งอย่างสิงบลูเขาเหลือสิบตัวตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะเกมนั้นอะ่ะเชตโก้ลงตัวจริงด้วยนําไปสองศูนย์ไอเราก็ลุ้นที่เฮ้ยเดี๋ยวเชตโกน่าจะยิงได้แล้วละ่ะนะเกมเนี้ยยิงไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแนละ้วคู่แข่งแม่งเหลือสิบตัวมันเป็นโอกาสดีที่กองหน้าตัวเป้าจะถล่มตาข่ายได้ไอสัตว์กาเซมิโรแม่งโดนไล่ออก และคนที่โคชนะฮะคนที่พี่รูริมเขาเลือกดึงออกจากสนามตั้งแต่จบเรื่องแรกก็วิชัยใครที่ไหนก็บินจามินเชชโกนี่แหละเห็นไหมมันก็กลายเป็นว่ามันแบบเดี๋ยวชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกไม่ค่อยได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดนะครับได้ลงเล่นอ่าเป็นตัวสำรองลงมาไอเราก็หวังว่าเออเฮ้ยอาจจะมีโอกาสเว้ยปรากฏว่ายังไม่ทันครบ90นาทีเลย ก็มีอันบาดเจ็บนะมีอันต้องบาดเจ็บทุกอาการบาดเจ็บกระชากออกจากสนามไปอีกดังนั้นนะครับถ้าเรามาพิจารณาจากตัวเลขจากสถิติจากฟอร์มการเล่นที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยนะก็ยิงสองประตูจากหกร้อยสิบเจ็ดนาทีเนี่ยนะสองประตูจากหกร้ยสิบเจ็ดนาทีเนี่ยก็ก็ถือว่าน้อยไปหน่อย มันใช้เวลาแบบโอ้โหสี่นัดสี่ห้านัดต่อการยิงหนึ่งประตูนะสี่ห้านัดต่อการใส่สี่นัดต่อการยิงหนึ่งประตูเนี่ยมันน้อยเกินไปสุดหน้านะดูดูดาวยิงสมัยใหม่เนี่ยเอาเอาง่ายๆดูอย่างเออร์ลิงฮารันน่ะนะคือหนึ่งนัดแม่งยิงมากกว่าหนึ่งประตูคาเเลี่ยนะหนึ่งประตูกว่ากว่าอะไรแบบนั้นนะหรืออย่างหรืออย่างขี้หมูขี้หมามันก็ต้องประมาณทักสองนัด ต่อนหนึ่งประตูนะสองนัดต่อนหนึ่งประตูสองจุดห้านัดต่อนหนึ่งประตูก็ยังพอกลมกล่มแต่ถ้าสิบเอ็ดนัดยิงได้สองประตูนะฮะก็อาการน่าเป็นห่วงแต่อย่างที่บอกมันก็ยังพอมีเหตุมีผลที่มาขัดแย้งได้นะฮะว่าอ้าวก็ลงตัวจริงบ้างลงตัวสมลองบ้างลงตัวจริงก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วบางเกมก็โค้ชปรับแท็กติก กำลังลงตัวอ่ากำลังลงตัวจริงติดเครื่องมาดีๆกำลังยิงประตูได้กำลังมั่นใจอ่ะกับอีกนัดหนึ่งกลายเป็นตัวสำรองใชอย่างงั้นนะมันก็ยังพอมีข้อแก้ตัวพูดง่ายๆแล้วกันนะแต่จากฟอร์มการเล่นที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็ยังดูแบบดูไม่ค่อยจะใช่มันมันก็ยังแบบติดติดขัดขัดอยู่อะนะเวลาจับบงจับบอลเวลาจ่ายบอลมันยังมันยังดูไม่ค่อยมันยังดูไม่ค่อยที่จะหนักแน่นไม่ค่อยที่จะมีความอพลิ้วไหวอะไรสักเท่าไหร่นะก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้ถูกวิาพากษ์วิจารณ์หนักนะครับถ้าเด็กผีอย่างพวกเราเนี่ยไปกระหน่ำซ้ําเติมเนี่ยผมมองว่าแม่งก็คงไม่ต่างจากไอ้เจ้ารัดมุดซอยลุนสักเท่าไหร่ทั้งทั้งนี้ผมมองว่าเชดโกเนี่ยเป็นกองหน้าที่มีของมากกว่ามีเซนต์มากกว่ามีมีวิธีการนะรมีคุณภาพในการระเบิดตะข่ายเนี่ยมากกว่าดาวยิงชาวเดนมาร์กผู้นั้นนะครับผมมองว่าเชดโกอ่ะดีกว่ายังเชื่อมั่นตรงนี้อยู่ด้วย นะเชื่อมั่นอยู่ด้วยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วิงวอนนะขอเด็กผีทุกมูเ่เราอย่าเพิ่งบน่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งสะบดัดอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณอะไรมากนะเอาดูเหตุผลมาประกอบด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลงเล่นแบบต่อเนื่องมันขาดความต่อเนื่องมันขาดเนี่ยใช่ไหมมันขาดแบบมันขาดแบบเกมในช่วงพรีซีซั่นด้วยอะไรด้วยให้มันให้ให้เวลามันปรับตัวหน่อยบางคนเนี่ยลงเล่นตั้งหลายนัดแล้วอย่าว่าแต่ยิงเลยแอติตยังไม่ได้ เขายังให้เวลาปรับตัวเลยนึกออกไหมบางคนแม่งยังยิงไม่ได้แอซิดไม่ได้ค่าตัวแพงกว่าเชตโก้สองเท่าเขายังให้เวลาปรับตัวได้เลยแล้วทำไมเชดโก้จะให้เวลาปรับตัวบ้างไม่ได้ขอความรู้นานะครับเชื่อมัน่นนะเชื่อมัน่นและผมขอใช้คำนี้แล้วกันเชื่อมัน่นและศรัทธาในตัวเขาครับ ผมยังเชื่อว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะรับผมยังมั่นใจผมยังเชื่อมั่นผมยังศรัทธาอะไรแบบนั้นแต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้ต่างจากคนเก่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ซื้อใหม่ตัดโอ้ย